สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะลองมาทำ หนังปลาแซลมอนทอดกรอบนะครับผมโดยใช้หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะครับผม มันจะเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้นะครับก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ หมักด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับโดยจะตั้งไฟไว้ที่อุณหภูมินะครับ200เลยครับผมแล้วก็จับเวลาอยู่ที่ประมาณ15นาทีนะครับดูซิว่า จะไหม้จะกรอบหรือจะอย่างไรนะครับแต่เพื่อความอร่อยนะครับก็จะเติมผงลงไปนะครับ ใช่ครับผม ลองดูนะฮะ แล้วก็คลุกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็จะใส่ลงไปเลยนะครับผม ในหม้อ ทีนี้ เพื่อให้มันกรอบใช่ไหมครับ ก็จะวางให้มันแบบว่า โดน ด้านบนเบาลง มากที่สุด วางเข้าไป ผมรู้ครับว่าทุกคนดูเหมือนอะไรครับแต่ว่า <laughs> มันคือ salmon ครับ ผมพยายามหาห้ามใจนะครับเพราะผมกลัวนะครับโอเคครับ มาลองดูกันครับ ใส่เข้าไป200 15 นาทีเอาละครับครบ15 นาทีแล้วเอามาดูกันว่าผลงานของเราเป็นอย่างไรโอ้โห ไม่แน่นอนครับผม ทีนี้ ออกมาอย่างเตรียมเลยครับ มาดูกลับข้างดีกว่า โอ้โหจะกรอบแบบเสียงกรอบกรอบแกรบแกรบ โอ้โหเสียงกรอบแกรบมากนะครับ โอ้โห ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ มันน่าจะสุกแล้วไหม อ่ะผมว่ามันสุกแล้วดีกว่า ถ้ามากไปกว่านี้คงไหม้แน่ๆ เอาขึ้นเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับหนังปลาทอดกรอบ จากหม้อ ทอดไร้น้ำมัน ที่แรกของผม มาดู ความกรอบของเขากันครับ ว่ากรอบแค่ไหน ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมครับ เอาละครับ มีความไหม้ ก็ต้องลองว่า เป็นอย่างไร ทุกคนครับ ร้อนกรอบ อร่อย เนื้อ salmon ก็สุกดี อ๋อ สุดยอดครับ นี่ครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หน้าหนังปลาแซลมอนทอดกรอบจากหม้อทอดไร้น้ำมันของผม ราดด้วยซอสศรีราชานะครับ โอ้โห ขอบอกเลยเมนูนี้ healthy สุดๆครับ มาลองทำทานกันดูนะครับ ผมขออนุญาตไปทานก่อนนะครับ สุดยอดครับ